มันต้องอยู่ข้างหลัง
ไม่เป็นไร นี่นะคะจะกินก่อนนะคะ
พ่งเข้าตากันซะเนาะเนี่ย <laughs> กินซ่าน้ำกันนี่พ่งเข้าตากันแท้ๆเด้อ คนหนึ่งกินซ้ายคนหนึ่งกินขวาบัดนี้โอ้ยกินกันแต่ตานายเนี่ยบัดนี้ ไอ้นั่งผิดฝั่งนะไอ้ต้องมานั่งฝั่งนี้ไม่ต้องนั่งฝั่งโน้นนะเนี่ย
จริงๆพ่อแม่ถนัดขวา
เออ ผิดฝั่ง
อร่อยมากค่ะ สะใจ สมอยากนะ
เผ็ดไหม
แม่อยู่ด้วยเราก็ต้องกินผักหน่อยค่ะ
เผ็ดไหม
ไม่เท่าไหร่ นะอร่อยพอดีอะ
แม่ว่าไม่ค่อยเผ็ดเนาะแต่แม่ใส่พริกเยอะนะ
แซ่บ
กะว่าเผ็ดจะสามถุงนะ แต่ว่าไม่เผ็ดเลยใส่พริกตั้งเยอะ ใส่พริกเยอะมากแต่มันมีความเผ็ด มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ เมนูลดความอ้วนตอนดึกนะเนี่ยกินกันตอนเย็น
อร่อยค่ะ ใส่เผือกไหมแม่
ไม่ใส่ไม่กินหรอ
ถ้าแม่เราไม่อยู่ก็จะไม่กินผักนะถ้าแม่เราอยู่ก็ต้องกินผักนะ